คอกี้ตัวนี้ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ เพราะว่าเจ้าของอยากเป็นหมอ มันแสร้งทำเป็นป่วยเพื่อให้ความร่วมมือกับเจ้าของ ตั้งแต่สุนัขเข้ามาอยู่บ้านนี้ มันยังไม่เคยอาการดีขึ้นเลย เจ้าของเริ่มเอ็กซเรย์ร่างกายให้มัน แต่ดูเหมือนเครื่องจะมีปัญหา อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อฝีมือการแสดงของน้องหมาแม้แต่น้อย แม้ว่าจะมีแมวน้อยมาคอยก่อกวน มันก็ยังคงนอนนิ่งอยู่บนเครื่องเอ็กซเรย์อยู่ครึ่งวัน คุณหมอบอกกับสุนัขว่าฟันของมันมีปัญหา คุณหมอตัวน้อยจึงหยิบค้อนออกมา เอาเข้าไปในปากสุนัขแล้วเคาะอยู่นาน สุนัขก็ยังคงเงียบไม่ส่งเสียง ผ่านไปไม่ถึงสัปดาห์ สุนัขถูกตรวจร่างกายทุกแผนก เห็นได้ชัดว่าสุนัขเป็นตัวผู้ แต่คุณหมอตัวน้อยก็ให้มันคลอดลูก ทุกครั้งที่คลอดลูก ก็จะมีการผ่าท้องถึง2 ครั้ง บางครั้งก็คลอดออกมาเป็นไก่5 ตัว บางครั้งก็คลอดเป็นแมวตัวใหญ่ และที่อุกอาจที่สุดคือครั้งนี้คลอดเป็นเด็กทารก คุณหมอตัวน้อยถามมันว่าญาติที่มาเยี่ยมกลับไปแล้วหรอคะ สุนัขพยักหน้า ชาวเน็ตรายหนึ่งได้ตั้งข้อสังเกตว่า ญาติอาจจะเห็นสีผิวของเด็กไม่เหมือนคนในครอบครัว เลยวิ่งหนีไป